สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว ยามเย็นเย็น วันพฤหัสนะคะ ที่ สามสิบ มีนาคม หกโมงครึ่งแล้ว วันนี้เรามาดู เมนูเย็นเย็นนี้ค่ะ นี่เลยไปตลาดนัด แยกดูโฮมมาเนาะ คอหมูย่าง หมักเองนะคะ <laughs> หมักแบบน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอ้อยอยู่ข้างบนยังไม่ละลายเลย ยังไง ควันขโมงโฉงเฉง พริกไทยกระเทียม รากผักชี ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว ควันขโมงโฉงเฉงคอหมูย่างแล้วค่ะ กับบรรยากาศยามเย็นๆนี้นะคะ ขึ้นเตาแล้ว เดี๋ยวให้ดูกัน กัดกัด นี่ซื้อมา ตอนนี้เหลือโลละ อันนี้โลละร้อย ยี่สิบ กับ พริกแล้ว พริกแล้วย้ายน้ำตาล <laughs> เครื่อง โอเค ว้าว น่าฉ่ำมากเลย ไง น้ำตาลละลายดีมาก ละลายบนเตา ว้าว โอ้ย สุดยอด อย่าน้ำลายไหลกันนะคะ คอหมูย่างเราค่ะ อื้อหือ ควันดีแท้ เดี๋ยวเราย้ายเครื่องก่อน <laughs> มีเรายังมีเครื่องอยู่ โอ้ย ดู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  มัน นี่นะของแซ่บ คอหมูย่างต้องอย่างนี้ ติดหนังติดมัน หมุนก่อน หมุนทางนี้ดีกว่า โอเค ควันขโมงโฉงเฉง นี่นี่เครื่อง เครื่อง เครื่องยังอยู่ นี่นี่เครื่อง เครื่อง เครื่อง เทไปเลยค่ะ บังเอาไหม เทยันบนเตา <laughs> เลย อันนี้หน่อย เห็นไหม <laughs> เครื่องถึงกระทะ ถึงเตาดีไหม อืม จะได้ จะได้ อร่อย นี่ค่ะ เป็นไงคะคอหมูย่าง แสบอยู่ในบ้านค่ะ แสบอยู่ในบ้าน อืม เอามาไว้อันนี้มั่ง อืม น้ำตาล มะพร้าว น้ำตาลปี๊บ หอมมากเลย กับบรรยากาศยามเย็นเสียงจักจั่นเลไลร้องแล้ว สวยมาก นึกถึงตอนน้ำท่วมนะคะ ตู้บอลเราจมมิดตรงนี้ ตอนที่ยังไม่ได้ถมเนาะ โอ้ย สุดยอด แสบเราอยู่ไหนแสบอยู่ในบ้านไม่ให้ออก นี่แค่เมนูยำเย็นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันอีกทีเนาะอันนี้ย่างไปก่อน ขยับมาเอาชิ้นใหญ่มาไว้ตรงกลาง โอเค อ่า กริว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  อืม โอเคค่ะเดี๋ยวตอนใกล้ๆสุกเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ฐานก่อน มาแล้วมาแล้วมากลับกันกลับไปหนึ่งด้านแล้วไฟลุก <laughs> หมดไปล้างชาม โอเค แถบนี้จะเกรียมๆไปนิดนะคะ ดู เนี่ยลูกลูกมันครับมันมันเยิ้มเนี่ยดูอีกด้านหนึ่งกำลังพอดีไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยน้ำตาลนี่ก็เอาไว้งี้เนี่ย หวานหวานมันมัน นี่ดูชิ้นนี้อืม น่าไหมคะโอ้ยสวยงามแม้อีกด้านจะเกรียมไปก็ตาม <laughs> เกรียมไม่มากหรอกอร่อยไม่ไหม้อย่างนี้แหละกำลังอร่อย <laughs> ดูดูชัดชัด โอเคค่ะเดี๋ยวเรา พอละ เอาแค่แดงๆเนื้อฉ่ำๆนี่มัน ติดมันแถบนี้กำลังโอเคแล้ว ควันขบงชงเชง ควันลงใต้แล้ว เนี่ยแดงกำลังดีเนาะ ใช้ได้ปะมองเห็นไหม ตักใส่จานกันเลยน้ำตาลปี๊บเนี่ยไว้นี่แหละ เนี่ยให้มันละลายหวานอยู่ในนี้เนี่ย โอเคใส่จานเดี๋ยวจานก่อน ชิ้นนี้กันเลยเนาะประเดิม กำลังสวย ดูดิ โอ้ my god นั่นกำลังสวยงามเนาะ แม้อีกด้านจะเกรียมหอมเนี่ย อืมหอมมากเลยอืมโอเค ชิ้นต่อไป โอเคไหม ช่ำๆอือหือนี่นิดนึง นี่ตรงนี้อีกหน่อยนะ นี่น่าจะได้ละอ๋อให้มาดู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 มัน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  โอ้ยอันนี้สวย ฮะ นี่เลยที่ไฟลุกโชนอ๋อ ตัวอันนี้ ถึงจะเกรียมแต่หอม สวยสวย อืม อ๋ออันนี้น่าจะสวยละ เอ๊ะเอ๊ะพอแล้วพอแล้วอันนี้พอแล้ว นี่สวยสวยสดสดสวยสดสด โอเค น้ำตาลไปเลยพอแล้วเด้งเด้ง ดึงดึงโอ้เต็มจานครับ เสร็จแล้ว โอ้ my god อันนี้อีกสักนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง บรรยากาศชมวิวกันนะคะ แมลงแมลง ควันยังไงหมอกและควันโอ้ยสงสาร สัตว์จีนเนาะ จะมาเขาใหญ่บ่ เอาไม่ไหม้เขาเลยทั้งลูกเลยเนาะฝุ่นควันก็เยอะ สงสารสัตว์ป่าจังเลยเขาจะวิ่งหนีทันปะเนาะ นางองนางอายมีป่ะเนาะเขายิ่งเดินช้าอยู่เต่าเนี่ยไม่รอดแน่เลย ไฟมันลุกเผาทั้งลูกเนาะ เป็นไงกันมั่งก็ไม่รู้ สงสารจง สงสารจังเลย ภัยธรรมชาติเนาะ ที่โลกร้อนเพราะมนุษย์สร้างขึ้นทุกคนแหละไม่ต้องว่าใคร เพราะทุกคนใช้รถ ก่อไฟนี่ไงเราก็ก่ออยู่ โอเคค่ะ ชิ้นนี้เราก็พอแล้ว ไฟ ขึ้นเลยโอ้สวยงามดูดู อืมหน้าไหมเนี่ย อันนี้ยังแดงอยู่ไหมไม่แดงแล้ว เฮ้ย ยกไปจัดการเลยค่ะเข้าบ้านเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนตะแกรงเดี๋ยวตะแกรงจะเกรียมไปซะของใหม่นะคะยี่สิบห้าบาท เฮ้ยค่ะเดี๋ยวไปตอนหั่นชิมทำน้ำจิ้มก่อนค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วเดี๋ยวขยับครกก่อนน้ำจิ้มเราเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มแจ่วทำเองเลย นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อืม ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ น้ำตาลปี๊บถ้ามีก็น้ำตาลทรายก็ได้แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ ต้นหอมเรานะคะ ข้าวคั่วเยอะๆเลยนี่อยู่ข้างล่างข้าวคั่วถ้าใครชอบข้าวคั่วเยอะก็ใส่เลยค่ะผักชีไปเรื่อยผักชีไทยต้นหอมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมฝีมือเรากันเลยสักชิ้นหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม ขยับขยับขยับ นี่นะเห็นอยู่นะ <laughs> ทีแบบมุมกล้องหน่อยอ่าโอเค ชิ้นไหนดีนะ ชิ้นนี้ดีไหม ลองลองชิ้นนี้ดีไหม ลองนี่แล้วกันเนาะชิ้นหนึ่ง เฉียงทางนี้ ลองเฉียงเฉียงเฉียงนะคะเฉียงเฉียงโต๊ะสันสถานโอ้ยเกือบสุกมากไปเลยเห็นไหม กำลังดีเลยดู สวยไหมสวยไหม อืมกำลังน่าทานเลยเนื้ออืม โอเค ชิ้นสุดท้าย หนาๆอย่างนี้แหละ สวยไหมคะฝีมือเราย่างเองหมักเอง หมักพริกไทยนะคะพริกไทยเม็ดขาวพริกไทยขาว เม็ดผักชีรากผักชี ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะซอสปรุงรส นี่ค่ะได้นี้เลย หอมนะ น้อยหอมมากเลยน้ำจิ้มหน่อยนะคะน้ำจิ้ม แจ่วเราทำเองนะคะจิ้มแจ่วอ้าวหลุดนี่ ค่ะข้าวคั่วเยิ้มเดี๋ยวจิ้มใหม่ หลุดค่ะหลุด <laughs> จิ้มเบาไปหน่อยจิ้มนี่นะคลุกเข้าไปในน้ำจิ้ม ไอ้ชอบลองหน่อยสิ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ยลองก่อนนะคะ อืม แบบมากอืม หอมหอมข้าวคั่ว อืมเนี่ย ซื้อตลาดนะ ช่วงนี้หมูลงแล้วนะคะลงราคา ลดลงเยอะเลย สูงสุดร้อยสี่สิบบาทเนื้อแดงเนาะ บางร้านก็ร้อยยี่สิบเพราะว่าป่ะ คุณขายโลละสองร้อยร้อยแปดสิบอะ เราก็ไปกินป่า ไปกินอย่างอื่น ที่มันถูกเนาะกินไก่กินปลากินกุ้งอย่างเงี้ย ที่เราซื้อได้ พอเรากินบริโภคหมูน้อยลงเราก็ ซื้อการซื้อน้อยลงเขาก็ต้องลดราคาให้เรากลับมาเหมือนเดิมเนาะให้เหลือราคาร้อยยี่สิบร้อยกว่าบาทเงี้ย เพราะว่าคุณในเมื่อมันเยอะแล้วคุณก็ต้องลดราคาให้เราเนาะคุณจะมาขึ้นร้อยสองร้อยสองร้อยกว่ามันไม่ใช่ไง ก็ต้องช่วยช่วยเหลือกันเนาะ เราก็อยากซื้อกินแหละแต่มันแพงเกินแต่ตอนนี้เราซื้อได้แล้วร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งนะคะ สักคำหนึ่งเนาะอืม อือหือ อืมขอใช้ช้อนจ้อมนะ <laughs> ให้มือมันจะเลอะ ลองชิ้นอื่นไหมอืม ดูดูโอเคดูน่ากินไหม ฝีมือเราย่างเอง เนี่ย แปดสิบบาท เอ้ยเจ็ดสิบบาทเนี่ยทั้งจานเนี่ย เจ็ดสิบบาท ซื้อตลาดนัดดูโฮม มาจากโรบินสัน หรือจะมาจากแมคโครเนาะ บิ๊กซีก็ได้มาแยก เอาชิ้นนี้กัน มันแดง สีชมพูสดสวย ดูสิดูดู ข้าวคั่วเนาะมันอยู่ข้างล่าง โอ้ดิ หอมมากเลยหอมข้าวคั่วเราทำเองนะเนี่ยอืม อืม อืม ใช้ มะขามเปียกต้มน้ำก่อนมาต้มน้ำมะขามเปียกลงไป อืมลองชิ้นนี้ชิ้นนี้เนาะ มันเยอะๆถ้าเราชอบ กดไม่ลงอ่ะซ้ำ อืม <laughs> เกียมเกียมนี่แหละ <laughs> ของชอบลองดูสิเกียมขนาดไหน กินได้ไหม อืม โอ้ยมันเยิ้มๆเลย มันล้วนๆ หั่นสิ โอ้ my god ใช่เลย อืม อยากให้ดูให้อยู่ ถึงจะเกรียมแต่ก็น่าซอย <laughs> ดูดูหลัง <laughs> ดูดูดู พริกส้ม <laughs> ลองลองมันหอมนะเนี่ยแบบเนี้ยเวลาไปซื้อหมูปิ้งอ่ะเป็นไม้อ่ะ ไปที่ไม่ไหม้เขาตัดแต่งให้สวยใช่ไหมทั้งหมูทั้งไก่เราบอกไม่ต้องตัดแบบนี้แหละอร่อย นะ อือหืออือ อือหือมันมันแตกในปากอืม ที่ไหม้มันขมนิดนิดอืมใช่เลย อร่อย อ้วนไม่กินอ่ะหนู หืม อ้วนมองแต่จิงจกอ่ะ อ้วนบอกว่าหนูไม่กินเพื่อนกัน เพื่อนกันไม่กินกัน <laughs> อืมอืมใช่ค่ะ แล้ว เราไม่ได้กินกับข้าวเหนียวนะกินกับข้าวสวยข้าวดีดแหละ แล้วก็กินกับข้าวอืมนี่เลยค่ะให้ดู ฝีมือเราหมักเองย่างเองน้ำจิ้มแจ่วทำเองนะคะ อืมนี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กับคอหมูย่างยามค่ำเนาะของเราหมักเองทำเองย่างเอง น้ำจิ้มก็ทำเองกินเองค่ะ เจ็ดสิบบาทไม่น่าเชื่อเนาะทั้งจานนี้เลยค่ะ ซื้อข้าวคั่วมาสิบบาทพริกป่นมีแล้วส้มมะขามเปียกมีแล้วต้นหอมมีแล้วน้ำปลามีแล้วน้ำตาลมีแล้วพริกไทยมีแล้วรากผักชีมีแล้วมีทุกอย่างแล้วค่ะ เว้นหมูกับ ข้าวคั่วที่ซื้อเนาะ แหมอ้วน เดี๋ยวไปหาอ้วนหน่อยเธอทำมาชมหน่อย <laughs> ทำไมหนูไม่กินพวกเดียวกันเหรอฮะไม่สนใจเลยไม่มาเลยดูดูตา ดูตาหาแต่จิ้งจกอะ เห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจิ้งจกอะ ทำเขาหางขาดไปจนเขาหางงอกมาแล้ว <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไม่สนไม่สนมันดูแต่แมลงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เอ้ย เดี๋ยวดูเปล่าดูข่าวเปล่าเพื่อนหนูอะลายเดียวก็หนูเลยว่ะสลิดอะ ที่ไหนนะพี่โลกเหรอใช่ไหม <laughs> ที่โดนอะไรนะ จังหวัดอะไรที่โดนดูข่าวมาเย็นเนาะ โดนไปไถไปตัดขนอาบน้ำโดนไถนมไปห้าเต้า โดนตัดเขี้ยว เขี้ยวแดคูล่าไปด้วย <laughs> โอ้ยทำได้เนาะ ร้านอาบน้ำ เออเพื่อนหนูเพื่อนหนูเจ็บเลยว้าวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแก้วเพชรสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีค่ะ กินข้าวให้อร่อยกันทุกคนนะคะอีกวันเดียวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้วค่ะ วันหยุดเดี๋ยววันที่สองก็ชดเชยนะคะ ชดเชยกับวันพระราชสมภพของพระเทพของเรารักที่สุดเลย สองเมษายนนะคะก็ตรงกับวันอาทิตย์เนาะก็จะชดเชยวันจันทร์นะคะวันหยุดสามวันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวอร่อยกันนะคะหมูอ่อน <laughs> แต่งตัวข้างๆ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ